คนโก้ความที่พูดเก่งอะเนาะ นางเป็นคนพูดเก่งไงทุก พูดไม่หยุดจ้า เออแทบไม่อยากร้องเพลงอะชอบไงอืม ยิ่งได้สักแก้วสองแก้วเนี่ยนะ พูดทั้งคืนยังได้ เหมือนที่น้องๆซอยตันเขาพูดอะ แล้วถ้าถ้าธนดลได้เอ่อดีกรีเข้าไปเนี่ยนะเวลาเขาพูดเนี่ยทุกคนต้องฟังเขาอะ เอ็นดู เขาน่ารักนี่พอ พอมีพี่ป๊อปขึ้นมาช่วยมันก็เป็นสีสันนะทุกคน แล้วยังไปดราม่าพี่ป๊อปขึ้นมาทำไมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อะไรนักหนา ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ เออก็ พี่ป๊อปขึ้นมามันก็ดีนะก็มาช่วยน้องมาพูดมาคุยมันจะได้ไม่ มันเป็นสีสันนะอืมแล้วเขาก็ไม่ได้ขึ้นมาตลอดไงก็มาช่วยน้องเป็นคอรัสให้น้องก็ได้นะผมว่ามันจะได้มีการตอบโต้อะไม่ใช่น้องขึ้นมาคุยมาพูดเล่นคนเดียว พอมาพูดมาคุยด้วยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง อืมน่ารัก นางไม่อยากร้องเพลงแล้วว่ะทุกคนนางอยากพูดอย่างเดียวจ้า อืมพอโน้ตอุดม
ขอโทษครับขอโทษครับ
ให้เราน้อยเกิน
อย่าพูดแบบนั้นครับผอ
อะไรฮะ
ถ้ามาอีกชิงช้าหนึ่งขมปีเลยนะครับ
พรุ่งนี้ไม่มีงาน พักผ่อนเต็มที่
ใคร
พวกเราไงไม่มีงาน
หมายถึงงานคอนเสิร์ตนี่เหรอ
ไม่มีงานที่กรุงเทพมีงานที่กำแพงเพชร ฟังให้จบก่อนดี
จักจงหมุกหยังมาให้กูเล่นน้ำ กูก็บ่รู้
<laughs> เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
อ่ะพอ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 เก็บเดี๋ยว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 น่าเดี๋ยวมาอีกมาอีกกว่านี่
แต่พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะ เออ
จะน้อยขมกว่านี่ อืมพอออกไปปั๊บกูกินผู้เดียวบัด อ่ะ ดิบแดนครับ ตัดเพลงนี้ออกเลยครับผมร้องไม่ได้ครับ เพลงช้าเพลงแรกครับ ครับตัดออกนะครับ นี่กูเอานาเวทีเลย เจอวะ มีศิลปินคนไหนเป็นคือกูบอบัดนี่ น่ารักเหรอตัดเพลงออก อันดิดแบนครับตัดออกหมดเลยครับมันจะได้น่ารักทั้งวง เนาะมีเสน่ห์ในการพูดเนาะ เหมือนกับ ตอนพูดในจินตนาการว่าตัวเอง จินตนาการว่า ตัวเองมาทำรายการเดี่ยวหนึ่งเดี่ยวสองเดี่ยวสาม ของพี่โน้ต อืมของพี่โน้ตอุดม แค่พูดแค่นี้ก็หาแล้วเพราะผมมันเป็นตัวมุกไง หนักหัวอยู่ดิ น้ำเปล่าน้ำเปล่า อ่ะพูดเองนะ เอ้า พี่น้องสวัสดีครับ อ้าวกูตาลายแล้วคราวนี้ ผมเดี๋ยวก็พี่พี่หนุ่มผู้จัดการเบิ้ล แอบคล้ายๆอ่า แต่คนนี้น่ารัก คนนั้น อ่า เออเออ มึงพูดอะไรไอ้นุกมึงพูดอะไร เคยเคยรู้จักพี่โหน่งใช่ไหม ไอ้นุกนุกมึงพูดอะไรมึงพูดกับกูไงนะไอ้นุกนะ กูจะพูดอย่างนี้นะ พี่กูเดี๋ยวกูตบหน้าไอ้นุกนะ ถ่ายไปให้แกดูดิถ่ายยังถ่ายยัง นึกว่าพี่โหน่งมาเอาโอ้ย ที่ที่ที่แกชอบพูดเนาะอีสองตัวนี้นะเดี๋ยวมึงโดนกูนะ มึงนะมึงนะไอ้สองตัวนี้มึงมึงนะเดี๋ยวโดนกูตบนะ เอา เดี๋ยวหนึ่งผลงานเพลงที่ เคยร้องแต่ร้องนานมากแล้วเพลงนี้ เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน เพลงนี้ เพราะว่าอยากจะพาทุกคนไปกอด กอดก้อนเมฆก็ไม่ใช่ กอดแฟนก็ไม่ใช่กอดที่รักก็ไม่ใช่ อ่ะโอเคกอดเสาเถียงกันละ โอ้
โอฮะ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 โอ ฮะโอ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  ฮะโอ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 